เป็นร้านอาหารป่านะคะ แล้วก็มีอาหารจานเดียว แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวนะคะ ชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวแต่งนะคะ นี่ค่ะพิกัดร้าน อยู่ตรงทางเข้าปราสาทเมืองต่ำนะคะ เรายังไม่ทันได้ไปเดินปราสาทเมืองต่ำเลย แต่เราต้องมาฝากท้องก่อนนะคะ แนะนำเลยค่ะ อันนี้คือผัดเผ็ดหมูป่านะคะ เราเดินทางมาไกลนะคะ เราก็มากินอาหารป่ากันอยู่ ก่อนที่เราจะไปเที่ยวกันต่อนะคะ อากาศร้อนนะคะ แต่อันนี้เป็นแกงป่าไก่บ้านนะคะ แกงป่าไก่บ้านชามใหญ่มาก เขาใส่ผักสารพัดผักเลยค่ะ เดี๋ยวเราลองมาทานมื้อกลางวันกันนะคะ
เอาแบงค์พันนั้นไปก็ได้ ไปแลก
อันนี้เอา400เลย300
400 บอกว่าขาย
ฮะ อันนี้400
หมูป่าคือเด็ด กินไก่บ้าน โอ้ ร้อน รสชาติดีเลยค่ะ อากาศร้อน ทานเผ็ด แต่รสชาติอร่อยมาก เมนูนี้นะคะก็คือ ว้าว เป็นกบนะคะคั่วแห้งนะคะ ที่เราซื้อมาจากบุรีรัมย์นะคะ ร้านเดียวกันกับที่เราทานเมื่อตอนกลางวันนะคะ อาหารเขารสชาติจัดจ้านนะคะ 100 บาททุกอย่างเลยค่ะ อันนี้เราสั่งกลับมาทานที่บ้านค่ะ เป็นคั่วแห้งกบนะคะ